กรรมวันภาษาไทยนะครับ จริงๆแล้วทราบไหม ครับวันที่ 29
นะคะออกมาจาก พี่ปิ่นไปไหนตบมือให้คุณครูปายหน่อยค่ะ ผู้หายไปทางไหน ให้เดินแล้วก็ลงเดินแล้วก็ลงเวทีฝั่งนู้นค่ะเหมือนน้องค่ะ เป็นกุมารทองนะคะคนนี้ก็ นักเรียนเดาได้ไหมเดาได้ไหมคะใครคะ ใกล้ๆคุณครูคะ เป็นตัวอะไร เป็นขุนแผนหรือเป็นขุนช้างคะ ประกวดโดยคุณครูป.6 คุณครูอะไรคะนะคะคุณครูดาวันอยู่ไหมเอ่ย12 คนมาจากตัวคะ โชว์ตัวอีกหนึ่งรอบนะคะ ลูกกระตา ตัวละครจากไหนเอ่ยลูกตา นางสีใส่ในโถสีแดงแบบนี้
บัวท่าไหน
เดี๋ยวขุนช้างกับ นาง12จะเดินตรีก็ได้ลูกตอนนี้ดนตรีรออยู่นักเรียนเดิน ไปนะคะนางทั้ง12เดินมาฝั่งนี้ก่อนไปค่ะนางคนที่สอง
เดิน ลงไป
นางคนที่สองดาวันน่าจะต้องมาแสดงให้ดูนะคะว่า
หมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบ หลวงตาเจ้าคะสวยไหมคะ
สวยไหมคะ
สวยมาก ป.1 อันนี้เป็นอะไรก็ได้หนึ่งท่านะคะหลวงตาบอกให้เดินตาม หลวงตามาจากสำนักไหนเนาะ